ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 70,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.29% ต่อปีนะครับ ฝาก 4 เดือนจะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับไม่เสียภาษีนะสำหรับบุคคลธรรมดา
แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.29% ต่อปีนะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด อัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยนะครับจะได้รับร้อยละ 1.1 ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.29 ต่อปีนั่นเองนะครับ ระยะเวลาการฝาก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2568
หม้อใบเดิม
เงื่อนไขการถอนนะครับถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้ง ความประสงค์ไว้ตั้งแต่เปิดบัญชีนะครับ
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนนะครับ เงินต้น 70,000 ดอกเบี้ย 1.1% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.29% ต่อปี จำนวนวัน 120 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 253 บาท 15 สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายรับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น 70,000 บวกดอกเบี้ย 253 บาท 15 สตางค์ เป็น 70,253 บาท 15 สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเงินฝาก 4 เดือน ของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษจากธนาคารออมสินนะครับจะมาใหม่ในทุกๆวันนะจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนมาพูดคุยกันจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราฝากเงินเท่านี้เราจะได้ดอกเบี้ยประมาณกี่บาทนะครับแปลงมาให้เลยเราคำนวณมาให้เลยนะครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะได้ไม่ต้องไปคิดกันเอาเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มหรือเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ
หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ
โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ